Thank mm -hmm. you. จะไปยังยอดเยี่ยมนะคะสำหรับบดเพลงอย่างเย็นจากน้ำ เท่านี้นะคะยังเหลือการแสดงอีกหนึ่งรายการนะคะที่นาสงสาวสรรียาสุรเดชผู้เข้ารับการประเมินจะได้แสดงความ